โอ้ยโอ้โอ้ อ่า
อยู่นิ่งๆสิ
โอ้ยเจ็บอ่ะทำแรงเด้อ
เออ
โอ้โอ้ อ่า
อยู่นิ่งๆสิ
โอ้ยเจ็บอ่ะ
โอ้ยเจ็บไหม
โอ้ยผีผีทำแรงเด้อ
เออไม่หรอกแค่แค่โค้กเฉย
โอ้ย
ก็นั่งสิจะเดินไปไหน โอ๊ย อะไรอ่ะ ผี ผี
สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับทุกคน วันนี้นะฮะทุกคนปอนจะมาทำคลิปลองใจพี่อานนท์นะฮะถ้าทุกคนอยากรู้ว่าปอนจะมาทำคลิปลองใจพี่อานนท์อะไรนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนที่สำคัญนะฮะทุกคนคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของปอนด้วยนะครับวันนี้นะทุกคนปอนจะมาทำคลิปแกล้งหกล้มในห้องน้ำนะฮะหลังจากที่ปอนแบบไม่ได้ทำคลิปลองใจพี่อานนท์มานานนับปีนะฮะ เอออาจจะไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้าหากปอนหกล้มในห้องน้ำเนี่ยพี่อานนท์เขาจะทำยังไงนะฮะตอนนี้คือปอนก็ไม่รู้พี่อานนท์กำลังทำอะไรอยู่ในห้องนะฮะเดี๋ยวปอนจะขึ้นไปบนห้องนอนนะเพราะว่าปอนจัดเตรียมสถานที่ไว้บนห้องนอนนะฮะตอนที่พี่อานนท์กำลังแบบหลับอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะครับ
Two hours later.
ผีกินข้าวไหม
อืม
นี่เขาซื้อเบอร์เกอร์กับน้ำโค้กมาให้
ซื้อมาตอนไหนเนี่ย
ก็แอบไปสั่งมาให้ไง กินไหมกินไหม
แกะให้หน่อย
กินอะไรก่อนดี
เอาเบอร์เกอร์
โอ้ จะอร่อยไหมเนี่ย
โอ้ยหอมอ่ะ
หอมไหม
อืม อืมน่ากินเด้อ
โอ้สวยมากเลย ใหญ่มาก อะไรอ่ะ ไม่กินเหรอ
ง่วงอ่ะ
อ้าว ไปทำอะไรมา
ไม่ได้ทำอะไร
อร่อยไหม อร่อยไหม
อืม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 
อร่อยไหม กินอีก กินเยอะสิ ทำไมไม่กินอ่ะ ถ้าไม่กินไปด้วยง่วงไปด้วยเนี่ยไปทำอะไรมาเปล่า ฮะ อะไรง่วงนอนอะไร
ก็เมื่อคืนเขาไม่ได้หลับเลยอ่ะ
ไปทำอะไรมา
เขานอนไม่หลับใช่ไหมเขาเลยนั่งอ่านการ์ตูน
การ์ตูนอะไร
จากแอปนี้ทั้งคืนเลยนี่ไงแอปนี้ไง iManga นี่ไงครับ baby แอป iManga ที่เขาพูดถึงโหลดได้ทั้งที่ Play Store และ App Store เลยนะ ตอนนี้ยังมีกิจกรรมแจกเงินสด สี่พัน บาทฟรี การ์ตูนก็มีหลากหลายประเภทเลยนะตัวไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนความรัก ย้อนยุค ดราม่ามีอยู่หมดเลย โดยเฉพาะการ์ตูนวายมีเยอะมาก แถมไม่พอมีให้อ่านฟรีด้วยนะ ส่วนตอนนี้เรื่องที่เขาชอบก็คือโปรดอยู่ข้างกายข้าเถิดท่านพี่ เนื้อเรื่องมันจะประมาณว่าพระเอกเนี่ยโดนปีศาจชั่วร้ายครอบงำหัวใจตั้งแต่เด็ก แล้ววันหนึ่งก็มีคนรู้ความลับของพระเอกเข้า สองคนนี้ก็เลยต่อสู้กับปีศาจและหาวิธีแก้ไขปัญหา และยังมีการ์ตูนเรื่องมวยโบราณจีนด้วย ภาพสวยเนื้อเรื่องสนุก ตัวสามารถเข้าไปดูเองได้เลยนะ นอกจากนี้นะตัวในแอปยังรับเพชรฟรี เปิดอ่านได้ทุกวันนะ ง่ายๆนะตัวเพียงแค่ตัวไปที่ศูนย์กิจกรรมมันจะมีล็อกอินรับเพชร และทำภารกิจรับเพชรฟรีได้ ที่สำคัญนะตัวแอปจะอัปเดตตอนใหม่ทุกวันอ่านได้ตามใจชอบได้เลย ส่วนการ์ตูนแนวแฟนตาซีแอคชั่นหรือสยองขวัญก็มีอยู่ในแอปนี้หมดเลย ทุกการ์ตูนเป็นภาพสีทั้งหมด ตัวสามารถกดเข้าแอปและเข้าไปค้นหาในหน้าหมวดหมู่ได้เลยนะ ส่วนวิธีร่วมกิจกรรมแจกเงินสด สี่พัน บาทก็ง่ายๆเลย เพียงแค่ หนึ่ง ตัวโหลดแอป iManga แล้วก็ให้ ห้า ดาว สอง แคปรูปที่ตัวให้ ห้า ดาวเนี่ยไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ แล้วก็แชร์โพสต์ของกิจกรรมนี้ไปยังเฟซของตัวเอง สาม ชวนเพื่อนๆเนี่ยมากดไลค์คอมเมนต์ใต้โพสต์กันเยอะๆ ยิ่งไลค์เยอะยิ่งมีโอกาสลุ้นรับรางวัลมาก แจกเงินสด สี่พัน บาทฟรีๆเลยนะแอปดีๆที่มีการ์ตูนเยอะแบบนี้ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลย ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ที่ปอนตรึงไว้ให้นะครับ มาอ่านการ์ตูนกันเยอะๆนะทุกคน
Two hours later.
มา
อืม
มา
อืม
จะไปเข้าห้องน้ำแล้ว
ห้องน้ำอะไรกำลังพักสายตาดูการ์ตูนอยู่อ่านการ์ตูนเนี่ยมาอ้อนก่อน
ปวดฉี่แล้ว
พออ่านการ์ตูนกับตัวเมื่อกี้โอ้ยสนุกมากเลย จะไปฉี่เหรอ
อืม
อืมไปสิ ไปฉี่สิ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ได้ไรก็รีบไปรีบมาไง
ไปละ เดี๋ยวมาครับ
A few moments later.
โอ๊ย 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 โอ๊ย
บี
โอ๊ย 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 อ๋อก่อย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 
เอ๊ะ รู้แล้วว่าเจ็บ
ก่อยก่อยก่อย
เจ็บติดดิ
ก่อย
ยกเท้า
ทำไมเจ็บกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวก่อนสิ
ขยับไปได้เลยอ่ะ Oh my god baby โอ้ยบีทำโอ้โอ้ยอ่า
อยู่นิ่งๆสิ
อ่า อ่า แล้วไอ้ที่เน็บๆไปไหนอ่ะ ไอ้ที่เกล็ดกระดาษกระดาษแบบนั้น แล้วมัน โอ้ย อ๋อ เขาบอกให้บีไปกับเขาไม่ไปเมื่อกี้
ก็ไปเข้าห้องน้ำแบบก็ไปคนเดียวสิเดี๋ยวก็หายแล้วเนี่ยเซฟไปแล้วเนี่ย
โอ้เขาได้ตีแม่
เจ็บไหม
โอ้ยบีบีทำแรงเด้อ
ไม่ต้อง ไม่มาต้องไปดามเผือกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้อง
ไม่พอเหรอ
แค่แค่ฟุกเฉยโอ้ย
ก็นั่งสิจะเดินไปไหน อดดี
โอ้ยเจ็บอ่ะ
อดดี เดี๋ยวหายาแก้ปวดมาให้ เขาวาง
เขาเป็นผู้ป่วยนะ
มันก็บวมแล้วเนี่ย
ปากเสีย
อะไรสำออยเกินร้องไห้อะไร
อืม
ปวดนิดเดียวเอง
ไม่รู้เหรอเนี่ยเขาแกล้งเหรอ
<laughs> เอ้ย คนอุตส่าห์เป็นห่วง เดี๋ยวให้มันลื่นล้มเจ็บจริงเลย ก็เป็นห่วงไงจะเสียเงินค่ารักษาพยาบาลจ่ายค่าโรงพยาบาล
อืม หอมก่อน แล้วก็นะทุกคนอย่าลืมนะฮะกับแอป iManga นะฮะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store ได้เลยนะ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย